สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ ประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับดิฉัน ธาริกาแก้วขาวและคุณนฤพลแสงสุขค่ะ
สำหรับข่าวเด่นประจำวันนี้นะครับ องค์กรภาคประชาสังคมร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลจัดเวทีประชาธิปไตยอึดฮึดฟัง สโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดเปิดคลินิกฟุตบอลเคลื่อนที่กระจายโอกาสสู่เยาวชน และเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งแห่รับหีบบัตรเลือกตั้งบัตรลงคะแนนพร้อมอุปกรณ์เตรียมเลือกตั้งสอบจวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ เราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้ค่ะ องค์กรภาคประชาสังคมในเครือข่ายจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับโครงการสันติประชาธิปไตย มหาวิทยาลัยมหิดล จัดเวทีประชาธิปไตยอึดฮึดฟังค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงแรมลายทอง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี อาจารย์โคทมอาริยา ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาสันติวิธี มหาวิทยาลัยมหิดล กล่าวถึงการดำเนินงานและความเป็นมาของโครงการ และประสบการณ์เวทีเสวนาสันติประชาธิปไตย ในเวทีสันติประชาธิปไตย อึดฮึดฟังภายใต้หัวข้อ รัฐธรรมนูญ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ความเสมอภาค การกระจายอำนาจ และการศึกษาของพลเมือง โดยผู้นำองค์กรภาคประชาสังคมในเครือข่ายจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับโครงการสันติประชาธิปไตย มหาวิทยาลัยมหิดล จัดขึ้น ซึ่งเป็นการเปิดพื้นที่การพูดคุย อย่างอึดฮึดฟัง ระหว่างผู้ที่เห็นต่าง เพื่อระดมความคิด และสรุปเวทีสันติประชาธิปไตยระดับภูมิภาค นำไปสู่ระดับประเทศ โดยมีกลุ่มแกนนำฝ่ายต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมเวทีเสวนาในครั้งนี้ ด้านนายนิกรวีสเพน ผู้ประสานงานโครงการการประชุมเวทีสันติประชาธิปไตยระดับภูมิภาคกล่าวว่า การจัดเวทีเสวนาในครั้งนี้เพื่อให้ทุกคนมาฟังความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายจากหลายกลุ่มหลายความคิด เพื่อที่จะหลอมรวมความคิดเหล่านั้นก้าวไปข้างหน้า เพื่อพัฒนาบ้านเมืองร่วมกัน ซึ่งทางเราไม่ได้จะไปหักล้างความคิดของอีกฝ่ายแต่อย่างใด แต่เราจะเป็นฝ่ายฟัง เราจะพูดถึงแต่ความคิดของเราเองไม่พูดถึงความคิดอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งจะทำให้คนอื่นรู้ว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ หรือกำลังคิดอะไรอยู่ โดยการกระทำเช่นนี้จะนำไปสู่ความเข้าใจซึ่งกันและกัน ซึ่งที่ผ่านมาหลายฝ่ายมีความเข้าใจกันมากขึ้น
สโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดเปิดคลินิกฟุตบอลเคลื่อนที่กระจายโอกาสสู่เยาวชน อุบลราชธานีได้คัดเลือกเข้าทีมฟุตบอลกองทัพบกครับ วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีที่สนามฟุตบอลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพลตรีวีระภัทรพลบุญเชี่ยวผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง เป็นประธานเปิดค่ายเยาวชนคลินิกฟุตบอลเคลื่อนที่โดยสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ด สำหรับโครงการคลินิกฟุตบอลเคลื่อนที่โดยสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดเป็นโครงการที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจแต่ยังขาดการส่งเสริมอย่างจริงจังได้มีโอกาสเรียนรู้การเล่นฟุตบอลในแบบมืออาชีพเพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเองและทำตามฝันในการเป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงต่อไป การฝึกอบรมได้แบ่งออกเป็นฐานต่างๆอาทิฐานการรับส่งลูกบอลการเลี้ยงหลบหลีกเทคนิคการยิงประตูกติกาการแข่งขันไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบสอง โดยมีผู้ฝึกสอนและนักเตะสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดดูแลน้องๆอย่างใกล้ชิดพร้อมกันนี้สโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดยังได้มอบอุปกรณ์กีฬาชุดกีฬาให้กับน้องๆซึ่งมีน้องๆเยาวชนอุบลราชธานีจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานแจ้งผลคะแนนโอเน็ตป หก ดีขึ้นชัดเจน สาม วิชา วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายชินภัทร ภูมิรัตน์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานกพรกพทเปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ศึกษาวิเคราะห์ผลคะแนนทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ทุกระดับชั้นเพื่อนำข้อมูลดังกล่าวมาใช้ในการปรับการเรียนการสอนให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้นและจากการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าคะแนน โอเน็ต ระดับชั้นป หก ซึ่งเป็นช่วงชั้นที่สำคัญที่สพท.ให้ความสำคัญมากเพราะเกี่ยวข้องโดยตรงกับการวางพัฒนาผู้ผู้เรียนโดยเฉพาะการพัฒนาทักษะทางภาษาและทักษะในการคิดคำนวณนั้นคะแนนกระเตื้องขึ้นชัดเจนอย่างมากในสามวิชาคือวิชาภาษาไทยจาก สามสิบเอ็ดจุดสองสอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็น สี่สิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพิ่มขึ้น สิบแปด คะแนนวิชาคณิตศาสตร์จาก สามสิบสี่จุดแปดห้า เป็น ห้าสิบเอ็ดจุดหกเก้า เพิ่มขึ้น สิบเจ็ด คะแนนและวิชาภาษาอังกฤษจาก ยี่สิบจุดเก้าเก้า เป็น สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง เพิ่มขึ้น สิบเจ็ด คะแนนแต่คะแนนวิชาวิทยาศาสตร์ยังไม่กระเตื้องขึ้นจาก สี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ลดเหลือ สี่สิบจุดสี่ห้า ส่วนคะแนนเฉลี่ยระดับชั้นม สาม ก็ดีขึ้นเช่นเดียวกันวิชาภาษาไทยจาก สี่สิบสองจุดแปดศูนย์ เป็น สี่สิบแปดจุดสามห้า เพิ่มขึ้น ห้าจุดห้าห้า คะแนนวิชาคณิตศาสตร์จาก ยี่สิบสี่จุดหนึ่งแปด เป็น สามสิบสอง จุดหนึ่งเก้า เพิ่มขึ้น แปดจุดศูนย์หนึ่ง คะแนน วิชาภาษาอังกฤษจาก สิบหกจุดหนึ่งเก้า เป็น สามสิบจุดหนึ่งห้า เพิ่มขึ้น สิบสามจุดเก้าสี่ คะแนน และวิชาวิทยาศาสตร์จาก ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด เป็น สามสิบสองจุดสองแปด เพิ่มขึ้น สามจุดหนึ่งหนึ่ง คะแนน นายชินภัทรกล่าวต่อว่า ถ้าวิเคราะห์คะแนนโอเน็ตตามกลุ่มโรงเรียนแล้วพบว่ากลุ่มโรงเรียนสูงมาตรฐานสากลนั้นทำคะแนนได้สูงสุด เหนือกว่ามาตรฐาน โดยคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชาระดับม หก ของประเทศปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้าแปด แต่คะแนนเฉลี่ยของกลุ่มโรงเรียนสูงมาตรฐานสากลอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสองแปด รองลงมาเป็นกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งรวมโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย ห้าสิบสี่จุดสองสี่ ขณะที่กลุ่มโรงเรียนในฝันและโรงเรียนดีประจำตำบลทำคะแนนได้ใกล้เคียงคะแนนเฉลี่ยของประเทศ
ชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง เดินทางมาเป็นประธานในพิธีทำบุญเลี้ยงพระที่ตลาดสวัสดิการค่ายสรรพสิทธิประสงค์ครับ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ตลาดสวัสดิการค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี พลตรีวีระภัทรพลบุญเชี่ยวผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในโอกาสปรับปรุงตลาดสวัสดิการค่ายสรรพสิทธิประสงค์พร้อมทั้งมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับหน่วยงานที่สนับสนุน ตลาดสวัสดิการค่ายสรรพสิทธิประสงค์ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบพร้อมทั้งปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้สวยงามขึ้นซึ่งจากเดิมที่มีลักษณะเป็นตลาดสดให้เป็นตลาดโต้รุ่งเพื่อให้ประชาชนทั่วไปสามารถเลือกซื้อและนั่งรับประทานอาหารได้ตั้งแต่ในช่วงเช้าเวลา ห้านาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันพร้อมกันนี้พลตรีวีระภัทรพลได้มอบประกาศเกียรติคุณให้กับนายทรงกฎไกลกังวานนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแสงสุข ในการสนับสนุนงบประมาณการปรับปรุงจากเทศบาลตำบลแสนสุขจำนวน สี่แสน บาท และพันเอกสุรัตน์ประเสริฐสุขผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ซึ่งได้มอบเงินสนับสนุนในการจัดหาชุดโต๊ะเก้าอี้จำนวน หนึ่งหมื่น บาท จากนั้นพลตรีวีระภัทรพลได้ปลูกต้นประดู่เพื่อเป็นอนุสรณ์และเป็นร่มเงาให้กับผู้ประกอบการรวมถึงผู้ที่มาใช้บริการตลาดสวัสดิการค่ายสรรพสิทธิประสงค์ต่อไป
เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งในเขตอำเภอเมืองและอำเภอต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานีแห่รับหีบบัตรบัตรลงคะแนนพร้อมอุปกรณ์เพื่อเตรียมใช้ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีในวันพรุ่งนี้ วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานจากหอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโดยบรรดาผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำหน่วยประจำหน่วยเลือกตั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจและกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในเขตอำเภอเมืองอุบลราชธานีและอำเภอต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานีได้เดินทางมารับหีบบัตรบัตรลงคะแนนและอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการเลือกตั้งเพื่อนำไปเก็บรักษาไว้ใช้ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีในวันพรุ่งนี้ โดยศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีให้มีการตรวจเช็คอุปกรณ์ทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะเดินทางกลับส่วนกกต.จังหวัดได้ย้ำให้ทุกหน่วยงานลงความเห็นระหว่างกรรมการในการหาที่เก็บรักษาไว้ในที่ปลอดภัยพร้อมจัดเจ้าหน้าที่ดูแลป้องกันไม่ให้เกิดการสูญหายนายนิกรวีสเพนกกต.จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีในครั้งนี้จัดให้ลงคะแนนในวันอาทิตย์ที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกาซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบจากจำนวนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนโดยประชาชนตื่นตัวเรื่องสิทธิ์และหน้าที่ของตนเองมากกว่าอดีตและขอเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้มากกว่าครั้งที่ผ่านมา
ทางด้านคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาอบจอุบลราชธานีในวันพรุ่งนี้ครับวันที่สองกันยายน วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสิบห้านายสุรพลสายพันธ์ประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีมีมติเห็นชอบกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาอบจอุบลราชธานีขึ้นในวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยสิบห้าจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่มีสิทธิ์เลือกตั้งไปตรวจสอบรายชื่อของท่านณหน่วยเลือกตั้งหรือสำนักทะเบียนอำเภอและไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นอบจอุบลราชธานีจะเป็นกรรมการชุดเดิมซึ่งกกต.จังหวัดอุบลราชธานีได้พิจารณาแต่งตั้งในการเลือกตั้งนายกอบจอุบลราชธานีเมื่อวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบห้าที่ผ่านมาและเพื่อให้การจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาอบจอุบลราชธานีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบกฎหมายกกต.จังหวัดอุบลราชธานีได้เห็นชอบให้แต่งตั้งคณะอนุคณะอนุกรรมการและเจ้าหน้าที่ประจำเขตเลือกตั้งรวมสามร้อยหกสิบแปดคนเพื่อปฏิบัติหน้าที่กำกับดูแลและอำนวยการและอำนวยการการเลือกตั้งในระดับพื้นที่เขตเลือกตั้ง ทั้งนี้กกต.ได้พิจารณาและกำหนดแบ่งเขตเลือกตั้งรวมสี่สิบสองเขตมีสมาชิกสอบจเขตเลือกตั้งละหนึ่งคนรวมสี่สิบสองเขตเลือกตั้งประกอบด้วยอำเภอเมืองอุบลราชธานีรวมห้าเขต อำเภอเดชอุดมจำนวนสี่เขตอำเภอตะการพืชผลอำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอวารินชำราบอำเภอละสามเขต อำเภอเขมราชอำเภอเขื่องในอำเภอบุญทลิกอำเภอม่วงสามสิบอำเภอละสองเขต ส่วนอำเภอกุดข้าวปุ้นโขงเจียมดอนมดแดงตาลสุมทุ่งศรีทุ่งศรีอุดมนาจลวยน้ำยืนโพไซศรีเมืองใหม่สิรินธรสำโรงน้ำขุ่นนาตาลนาเยียสว่างวีระวงศ์และอำเภอเหล่าเสือโก้กอำเภอละหนึ่งเขตเลือกตั้งครับ
มูลนิธิประชาสังคมจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดเวทีสมัชชาปฏิรูปอุบลราชธานีอนาคตอุบลในสิบปีข้างหน้า วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มูลนิธิประชาสังคมจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับกลุ่มองค์กรหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆในทุกภาคส่วนจัดเวทีสมัชชาปฏิรูปอุบลราชธานีซึ่งเป็นกิจกรรมและกระบวนการที่มุ่งหวังให้ชาวจังหวัดอุบลราชธานีได้มีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตของชุมชนตนเองทั้งในภาพชุมชนหมู่บ้านตำบลอำเภอและระดับจังหวัดซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการกำหนดอนาคตของประเทศร่วมกันโดยจะจัดเวทีรวมใจสื่ออุบลกับการปฏิรูปอุบล อนาคตอุบลในสิบปีข้างหน้าทั้งสี่โซนเริ่มที่โซนหนึ่งจะจัดขึ้นในวันที่หกกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ห้องโกมุตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีมีผู้เข้าร่วมประชุมจากเครือข่ายเจ็ดอำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองม่วงสามสิบเหล่าเหล่าเสือโก้กดอนมดแดงตาลสุมและเขื่องในมีเนื้อหาเกี่ยวกับการกำหนดอนาคตร่วมกันศึกษาถึงสภาพปัญหาต่างๆในอุบลไม่ว่าจะเป็นปัญหาแรงงานย้ายที่น้ำท่วมการศึกษาขาดการบูรณาการท้องไม่พร้อมรถติดสารเคมีการเกษตรปัญหาที่ดินปัญหายาเสพติดเป็นต้นซึ่งหลังจากมีการจัดเวทีพูดคุยหารือแนวทางการขับเคลื่อนร่วมกันแล้วจะกำหนดประเด็นเป้าหมายการขับเคลื่อนและมีข้อสรุปร่วมกันในการกำหนดอนาคตตนเองของเมืองอุบลอนาคตอุบลในสิบปีข้างหน้ารวมทั้งแปลงนโยบายระดับจังหวัดระดับหน่วยงานระดับท้องถิ่นไปสู่แผนให้นำไปสู่การปฏิบัติจริงจากนั้นจะมีการติดตามทบทวนประเมินผลการขับเคลื่อน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวชมความมหัศจรรย์กุ้งเดินขบวนที่น้ำตกแก่งลำดวนอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นางสาวยุพาปานรอดผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีเปิดเผยว่าในช่วงฤดูฝนนี้จะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่บริเวณแก่งลำดวนภายในสถานีพัฒนาและส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ป่าอุบลราชธานีบ้านแค่ด่อนอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อกองทัพกุ้งฝอยน้ำจืดนับล้านล้านตัวพากันจับคู่เดินไต่โขดหินกลางในแก่ง ขออภัยครับกลางแก่งในลำโดมอันเป็นลำน้ำสายหนึ่งของแม่น้ำมูลขึ้นไปผสมพันธุ์และวางไข่บนแหล่งกำเนิดบริเวณเทือกเขาพนมดงรักเนื่องจากในช่วงฤดูวางไข่ลำน้ำสายนี้จะมีกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากกองทัพกุ้งไม่สามารถว่ายทวนน้ำขึ้นไปวางไข่ได้จึงใช้วิธีเดินไต่โขดหินหรือแก่งหินระยะทางประมาณสองเมตรขึ้นไปวางไข่แทน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีได้ร่วมกับสถานีพัฒนาและส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ป่าอุบลราชธานีนำปรากฏการณ์นี้มาส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวประเภท Unseen Thailand จนกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในหมู่ของนักท่องเที่ยวโดยขณะนี้จนถึงปลายเดือนกันยายนจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาดูกุ้งเดินขบวนซึ่งจะอยู่บริเวณลานพันลานพันลูน้ำตกแก่งลำดวน อยู่ในพื้นที่ดูแลความรับผิดชอบของสถานีพัฒนาและส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ป่าอุบลราชธานีตั้งอยู่ที่หมู่ห้าบ้านหนองขอนตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจะมีนักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัดเดินทางมารอชมปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนเป็นจำนวนมากโดยช่วงกลางวันนักท่องเที่ยวสามารถเดินเที่ยวเชิงนิเวศชมธรรมชาติของป่าไม้ พันไม้และป่าเขาและเล่นน้ำบริเวณแก่งลำดวนในช่วงกลางคืนจะได้ชมปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึงเวลา สี่นาฬิกาของอีกวันหนึ่งซึ่งจะพบมากในเดือนกันยายนเพราะจะมีฝนตกหนักตลอดทั้งเดือน
จังหวัดอุบลราชธานีน้ำมูลสูงขึ้นเนื่องจากฝนตกหนักช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมเตรียมรับสถานการณ์น้ำท่วมและรับมือสถานการณ์ทุกรูปแบบ วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์แม่น้ำมูลที่เพิ่มสูงขึ้นกว่า สี่สิบ เซนติเมตรจากกรณีมีฝนตกลงในภาคอีสานตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลที่จังหวัดอุบลราชธานีมีระดับน้ำสูงขึ้นต่อเนื่องแต่ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตและถ้าหากยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้แม่น้ำมูลและแม่น้ำชีสูงขึ้นประกอบกับแม่น้ำโขงที่ไหลมาจากภาคเหนือได้หนุนสูงขึ้นเช่นกันจึงทำให้แม่น้ำแม่น้ำมูลสูงขึ้นอย่างผิดตานายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กำชับหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยให้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีส่งรายงานพยากรณ์อากาศเตือนภัยให้ศูนย์ทันทีที่ตรวจพบพายุที่อาจสร้างความเสียหายให้ประชาชนขณะเดียวกันให้อำเภอที่มีพื้นที่อยู่ตามลำน้ำสาขาของแม่น้ำมูลรายงานสถานการณ์ระดับน้ำให้ทราบทุกวันเพื่อใช้ประเมินสถานการณ์ระดับน้ำที่เปลี่ยนแปลง โดยพื้นที่ที่อยู่ติดกับแม่น้ำมูลและแม่น้ำโขงซึ่งเป็นพื้นที่รองรับน้ำจากอีสานตอนเหนือส่วนสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและหน่วยงานทหารให้เตรียมพร้อมกำลังพลเพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีหากเกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือเกิดดินโคลนถล่มจากน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาในตัวจังหวัด
ที่วัดชัยมงคลอำเภอเมืองอุบลราชธานี เปิดห้องสมุดประชาชนเพื่อการศึกษาค้นคว้าและเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนครับ วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า พระครูจิตวิสุทธิยานคุณ เจ้าอาวาสวัดชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าวัดชัยมงคล ได้จัดสร้างห้องสมุดประชาชนวัดชัยมงคลขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของผู้ต้องการความรู้ สามารถตอบสนองความต้องการและความเข้มแข็งให้กับสังคม รวมทั้งเป็นแหล่งศึกษาการเป็นเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้แก่พระสงฆ์สามเณรตลอดจนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่สนใจ ห้องสมุดวัดชัยมงคลเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา โดยภายในห้องสมุดมีหนังสือมากมายไม่ว่าจะเป็นหนังสือธรรมะ สาระ บันเทิง วารสาร นิตยสาร รวมทั้งหนังสือเรียนต่างๆ ซึ่งห้องสมุดแห่งนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ในการที่จะให้บริการการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน อันจะนำไปสู่การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สำหรับประชาชนที่สนใจต้องการศึกษาหาความรู้ด้วยการอ่านหนังสือ สามารถใช้บริการได้ที่อาคารห้องสมุดประชาชนวัดชัยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ช่วงนี้ไปติดตามสกู๊ปวีรชนไทยเพื่อพื้นป่าของชาวไทยสืบนาคะ
รำลึกวีรชนไทยเพื่อผืนป่าของชาวไทย สืบนาคเสถียร วันที่หนึ่งกันยายนของทุกปี เป็นวันรำลึกวีรชนไทยเพื่อผืนป่าของชาวไทย สืบนาคเสถียร นักอนุรักษ์และนักวิชาการด้านทรัพยากรธรรมชาติคนสำคัญของไทย มีบทบาทและชื่อเสียงจากการทำงานอนุรักษ์และปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่า ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง นอกจากนั้น สืบนาคเสถียรยังได้ผลิตผลงานวิจัยเกี่ยวกับสัตว์ป่าออกมามากมาย อาทิเช่น รายงานผลการจับเนื้อทรายที่เกาะกระดาษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เลียงผาที่พบในประเทศไทย การกระจายถิ่นที่อยู่และพฤติกรรมบางประการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สำรวจถิ่นที่อยู่ของเก้งหม้อ นิเวศวิทยาป่าไม้และสัตว์ป่า ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดตราด และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานี และจังหวัดตาก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ การสำรวจเบื้องต้นเกี่ยวกับสัตว์ป่าในพรุโต๊ะแดงจังหวัดนราธิวาส และได้เป็นอาจารย์พิเศษประจำภาควิชาชีววิทยา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ การเสียสละด้วยชีวิต เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดของวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ในป่าลึกที่ห้วยขาแข้ง สืบนาคเสถียรได้ตัดสินใจจบชีวิตของเขาลง เพื่อเริ่มต้นตำนานอนุรักษ์ไทย สืบนาคเสถียร ผู้ที่รักป่าไม้ สัตว์ป่าและธรรมชาติด้วยกายและใจ สองอาทิตย์ต่อมา บรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรมป่าไม้ รวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัด นายทหาร นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ นายอำเภอ ป่าไม้เขต และเจ้าหน้าที่ป่าไม้อีกนับร้อยคน ได้เปิดการประชุม เพื่อหามาตรการป้องกันการบุกรุกป่า ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง โดยสืบนาคเสถียรได้พยายามจัดตั้งการประชุมหลายสิบครั้ง แต่ไม่มีการตอบรับจากเจ้าหน้าที่สักครั้ง จนกระทั่งการเสียชีวิตของเขา สืบนาคเสถียรทำให้มีข้อกล่าวว่า หากไม่มีเสียงปืนนัดนั้น การประชุมดังกล่าวก็คงไม่เกิดขึ้นเช่นกัน การจากไปของสืบนาคเสถียรได้ส่งผลสะเทือนอย่างล้ำลึกต่อผู้คนที่รักธรรมชาติ และแสวงหาความเป็นธรรมในสังคม ทั้งนี้เพราะว่าในยามที่ยังมีชีวิตอยู่ สืบไม่ได้เป็นเพียงข้าราชการอาชีพที่มีภาระการงานเกี่ยวกับการพิทักษ์ป่าและสัตว์ป่าเพียงเท่านั้น หากแต่เป็นผู้นำคนสำคัญของขบวนการอนุรักษ์ธรรมชาติในประเทศไทย เป็นผู้ที่เคยต่อสู้เพื่อปกปักรักษาทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ โดยไม่คำนึงถึงภัยอันตราย การจากไปของเขานับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ และเป็นความสูญเสียที่นักอนุรักษ์ธรรมชาติทุกคนไม่อาจปล่อยให้ผ่านพ้นไป โดยปราศจากความทรงจำ มาต่อกันที่ราคาอาหารสดครับ วันนี้อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลสามตลาดใหญ่ครับ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท หมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ราคาปลา ปลานิลราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละหกสิบห้าบาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละเก้าสิบห้าบาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท ปีกบนราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบบาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละหนึ่งร้อยห้าบาท ไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละเก้าสิบห้าบาท ไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละเก้าสิบสามบาท ราคาผักสด ผักคะน้าราคากิโลกรัมละสิบบาท กะหล่ำปีราคากิโลกรัมละสิบห้าบาท หอมแดงราคากิโลกรัมละยี่สิบบาท และกระเทียมราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทครับ
ช่วงนี้ไปติดตามพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดือ อำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใด อำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ไปต่อกันที่สภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามที่กรุงฮานอย อุณหภูมิ สามสิบสอง องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วน ทางทิศตะวันออกของประเทศมีความเร็วลมที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปต่อกันที่ประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญ อุณหภูมิ สามสิบสาม องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ ทางทิศตะวันตกของประเทศมีความเร็วลมที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปิดท้ายกันที่ประเทศลาวนครเวียงจันทร์ อุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆหมอกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ มีความเร็วลมที่ สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ช่วงนี้พบกับข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราช
ค่ายลูกเสือดงมันปลาร่วมกับคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จัดการฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือสามัญ ขั้นความรู้เบื้องต้น จำนวนสองรุ่น คือรุ่นที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และรุ่นที่สอง ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ค่ายลูกเสือดงมันปลา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีวิทยาเขตบ้านยางน้อย ตำบลก่อเอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประสานชัยนรงค์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด อาจารย์ดิษพลบุปชาติ ศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด และคุณณัฐนนท์ชินลาภา ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก ตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นไป สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานี เปิดให้บริการรับรองเอกสาร และนิติกรเอกสาร เพิ่มเติมจากบริการรับคำร้องหนังสือเดินทางเป็นแห่งแรกในภาคอีสาน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน และหน่วยงานต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานี และใกล้เคียง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานีชั้นหนึ่ง อาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สอง สาม หนึ่ง สาม ถึง สี่ วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี จัดการแข่งขันเซปักตะกร้อ รายการวิทยาลัยเทคนิคชาวแว่นคัพ ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่อาคารอเนกประสงค์ วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี ซึ่งแบ่งการแข่งขันออกเป็นสามประเภท คือประชาชนจำกัดฝีมือ ประชาชนหญิงทั่วไป และประชาชนชายอาวุโส รับสมัครทีมเซปักตะกร้อเข้าร่วมแข่งขันตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่หมวดวิชาพลานามัย วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี หรือที่อาจารย์สัญชัยสุขเกษม โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง ศู สองห้าหกศูนย์ ตำบลนาสวง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี จัดแข่งขันฟุตบอลต้านยาเสพติดนาสวงคัพ สองพันสิบสอง ครั้งที่ ยี่สิบสอง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นไป ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลนาสวง และสนามวัชรินทร์ โรงเรียนนาสวงวิทยา ส่งทีมฟุตบอลเข้าร่วมแข่งขันได้ที่ สำนักงานเทศบาลตำบลนาสวง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า
ท้ายข่าววันนี้นะครับ ขอขอบคุณเนวาด้ารักคุณ ห้างยิ่งเจริญศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจร และก่อนจากบ้านวันนี้ อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง สี่ จุด ผ่านกล้องวงจรปิดทางช่อง ซี ซี ที วี และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม และติดตั้ง RTV วันนี้รับซิมเน็ตฟรี ยี่สิบ ชั่วโมงครับ
และทั้งหมดนี้เป็นข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ